ขนมน้องลายไหนเราไปไหนละลาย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 นั่นนั่นนั่น
อยู่นี่ ให้เพิ่นบ่
มากินยัดไส้วันนี้มา กินขนมปังมียัดไส้เลยเอาลูกอ่ะ
กินบ่ลูกบ่ อ่า
เออทำบุญทำบุญทำบุญโอ
กินลูกกิน้
น้องพุ่มพวง
อ่า
ขอบคุณค่ะ เอา
อ่า
โอ้เกรงใจเกรงใจเหรอให้แม่ป้อนเหรอเอาเลยลูกเอาเลย
เอาให้แม่ป้อน้
โอ ย นี่ไงคะมีไส้หมูด้วยเดี๋ยวคุณแม่ให้กิน
ค่ะ
อ่ะมามามาขอบคุณค่ะมา
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวคุณแม่ให้กินนะคะ
อ่า
นะนี่คุณแม่ให้กินนี่ถ้าแม่ป้อนเด้อนี่เห็นบ่ ผักที่ได้คนนี่ เอา นี่เอาลูกอ่ะ เอา ห่านเอ้ยเพิ่นน่ะเกรงใจ เกรงใจแม่พุ่มพวงรถมาลูกรถมารถมาทางนี้มาสวัสดีจ้าเอาลุกขึ้น นอนกินเลยเหรอ เอ้ยคนดีของแม่อ่ะ เด้อ นี่อ่ะขนมเดี๋ยวดูขนมหน่อยก็ นี่เห็นไหม เนี่ยขนมนะให้น้องค่ะ ไส้ มีหมูมีผักด้วย น้องกินนะคะนี่ น่ะ <laughs> น่ารักมาก ไอ้พุ่มพวงป้อนไม่กินนะเกรงใจไม่คาบเลย รอแม่ รอแม่ นะ มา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  อ่ะเอออ่ะคนดีของแม่อ่ะ แซ่บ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 มาเอาถุงมาให้นะ เดี๋ยวมันเปื้อนมือนะลูกเนาะ แตงก็กินนะ แตงก็กินอ่ะลูกอ่ะลองโชว์หน่อยโชว์แตงหน่อย โชว์หน่อยเดี๋ยวหน่อยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา เอ๊ะทำไมเลียแบบนี้อ่ะไม่เอา อ่ะ กินกับผัก เป็นสาวประเทศนอกแล้วค่ะ โอ้คันอะไรหรือวะ สาวประเทศนอกแล้วตื่นมาต้องกินแบบนี้อ่ะมีหมูด้วย ดีๆน้ำลายไหลยืดป่ะ <laughs> ใครอยู่วันนี้ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่แต่เมื่อวานโห อ่ะ
อาหารวันนี้นะครับ มี
รถพุ่มพวงมาขายให้ก็จะมีมะเขือ แต่มะเขือเมื่อวานเนี่ยเหมือนมะเขือพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะมัน
มันเป็นเหลืองๆเลย
คล้ายๆมะเขืออะไรนะเขาเรียกว่า
เอาลูก ราชินีบอกแม่น
คล้ายๆอ่ะ
คล้ายๆราชินีเจ้าของดูอยู่แต่เป็นสีเหลืองหมดเอาไปไหนล่ะมา
สวยมากอ่ะ จน อันนี้เป็นมะเขือ
ถ้าให้ชิ้นใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละไปแล้วค่ะมาลูกมา
ไหนละ มะเขือแบบธรรมดาอันนี้มะเขือธรรมดา
อันนี้เป็นมะเขือเทศ ธรรมดา
ก็จำนวนก็เท่าๆกันกับที่ตลาด
มะนาวนี่ของเราเจ้าของปลูกกันมันเป็นหมากแล้วมะนาวก็มีกินแล้วนะคะนี่มันหล่นก็เลยหยิบเมื่อเช้ามะนาวแป้นนะปลูกจนเป็นลูกแล้ว
มีน้ำเยอะเลย น้ำเยอะ น้ำเยอะ อันนี้10 บาทเท่ากับอยู่ตลาดเลย แตงเหมือนกันก็เท่ากับอยู่ตลาดแหละอยู่ตลาดก็ประมาณนี้
10 บาท
แต่ถ้าซื้อเยอะก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นนานๆไม่ค่อยนั่นนะมันจะเป็น
มันไม่แซ่บเด้ วันต่อวันเนาะ
คล้ายๆแบบ
มาเรียกมา
เหนียวเหนียวอ่ะ เหนียวเหนียว
โอ้ยแม่ฉีกใหญ่เกินไปลูกเอ้ย
นะครับ แล้วก็นี่ ผักแมงลัก
แมงลักนี่บำรุงเลือดบำรุงโลหิต
แล้วก็นี่ครับอันนี้ก็ประมาณ20ถูกแบบถูกเลย มีทุกสิ่งเลยโอ้ยไม่ต้องกินอะไรแล้วไม่คู่ผัดอันนี้กินคนเดียวเลย
ได้แล้วก็กินด้วยกันนั่นแหละ
ใส่น้ำมัน ไอ้
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะพร้าวนี่20 บาทโอ้ไปหาที่ไหนได้ ไม่ต้องไปปลูกเลย ก็มีหอมแดง ไอ้หอมแดงบ้านเราไม่มีหรอกอันนี้หอมหัวใหญ่ แล้วก็นี่ครับ
มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วลูกสาวต้องให้ชิ้นเล็กๆถ้างั้นจะคาบไปกินต่างหาก
นี่ อร่อย
ต้องป้อนลูกสาวก่อนเช้าๆมานะลูกเนาะ
วันนี้เป็นวันที่18เนาะ
18แล้วเหรอ
18แล้วพรุ่งนี้ก็ไป
19 20
ทำงาน
ไปด้วย
พรุ่งนี้ไปถ่ายรูปทุกท่าน
ไปด้วย ไปด้วยได้ไหม
มันก็เป็นอากาศดีอยู่โน่น
ไปด้วยได้ไหมไปนั่งเฉยๆก็ได้นอนไปนั่งไป
โอ้โห
ฮะ
นั่งไปนอนไปเพื่อนว่า
เอาง่วงก็นี่รถก็มีนอนนะฮะ
เขาเริ่มถ่ายตอนบ่ายมันร้อนนะ
<coughs> วันไหน
พรุ่งนี้
ถ่ายวันไหนเอาเราก็ไม่ได้อยู่เราก็ไม่ไปตากแดดเราก็เล่นอยู่ในรถ
ได้อยู่ อ่ะไปได้
ได้ไหม
ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ทุกท่าน
เยังไม่หมดลูกแม่ยังไม่หมดนี่ อ่ะลูกอ่ะนี่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเลยคนดีของแม่อ่ะมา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  มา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 
เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมานะทุกท่าน อากาศก็ สดชื่นนิดนึง วันนี้ก็จะมีช่างนะครับมาทำรถนะ
ค่ะ
วันนี้มีช่างมาทำรถเพราะเมื่อวานนี้เราดูแล้วมันมีน้ำมันอะไรซึมออกมา
อ่ะ
ว่างๆลุงจิมมี่ก็ถูรถเช็ดรถเอาไปมาไปเจอ แต่มันก็เล็กๆน้อยๆครับ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ไม่มองข้ามก็เลยให้ ลูกศิษย์แม่ครูนะ พอดีติดต่อเข้าไปในทางอินเทอร์เน็ต ไปเจอเป็นลูกศิษย์แม่ครูพอดีเลย แต่เพื่อนจำกันไม่ได้กับลูกศิษย์เดี๋ยวเรามาดูจุดที่จะต้อง
โอ้ยจำได้
ทำจำได้
จำได้แล้วแต่ยังไงก็จำได้เป็นหลาน
ลูกศิษย์เป็นหมื่นเป็นแสน
พ่อแม่ที่เขารักเราเราก็รักเขาเป็นลูกศิษย์เป็นหลานของลูกศิษย์ที่เอามาทำครัวโรงอาหารเลย สนิทกันเลย
ตอนแรกว่าจะ
ตอนแรกคิดไม่ออก
เมื่อวาน ว่าจะไปโอนรถ แต่ว่าเอาไปเอามามัน ทะเบียนมันคนละจังหวัด มันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม <laughs> ต้องเสียเวลาในการแจ้งย้ายอีกก็เลยชะลอก่อนให้กลับมาจากขอนแก่นก่อน นี่ครับมันก็จะมีนี่จุดเล็กๆน้อยๆนะน้ำมันซึมออกมา จุดเดียวนะครับตัวนั้นไม่เกี่ยวตัวนั้นน่าจะเป็นจุดเวลาเราจอด ที่เดิมแต่ไม่ตรงที่เดิมอ่ะมันก็จะมีนี่1จุด2จุด3จุด แต่ตรงนี้เราจอดล่าสุดมันก็จะมีน้ำมันเยอะมาหน่อยนึง ก็เลยทำการส่องดูนะ ปรากฏว่ามันมีน้ำมันซึมออกมาหน่อยนึงจริงๆเลย นี่ น้ำมันซึมข้างล่างครับนี่ ก็เลยให้ช่างมาดู ปรากฏว่าช่างว่ามัน น้ำมันมันซึมจากซีลออกมา
เอานี่ไงลูก
แต่ถ้าซ่อมก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเพิ่นไม่หาย ต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่าต้องหาที่เชียงกง นะ ก็จะดำเนินการซ่อมแซมให้มันเสร็จ ไป
อิ่มแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะพ่อจ้า เอารักหน่อย อ่ะรักหน่อยรักหน่อยแหมเนี่ยนะรักหน่อยรักหน่อยทำหูก็ได้ เออเนอะ ขอบคุณค่ะนั่นเห็นไหมขอบคุณค่ะ โอ้ยลูกแม่น่ารักจังเลย
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่ออีกแล้วขอบคุณค่ะ
ว่างๆก็ขัดรถ
โอ้ยเก่งจังเลยขอบคุณค่ะพ่อเอ้ยดูเอ้ย
ขัดล้อให้มันเขียว ปูเขียว ล้อนี่ก็ใช้น้ำยาขัดให้มันดำเมื่อมเลย เดี๋ยวเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือต้องไป เอาน้ำยาขัดเบาะ
มีอยู่ได้น้ำยาของซื้อมาอยู่
นี่ไง นี่ไง โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เห็นอยู่ใช่ไหม